ครับผมวันนี้จะเป็นการทดสอบการทำงานของตัว Servomotor นะครับ controller ที่ใช้นะครับจะเป็นของ wecon 6C 0808 MTDB นะครับ ควบคุมสั่งไปที่ Drive Servo wecon VD3E นะครับ ก็ตัว PLC และตัว Drive Servo นะครับสองตัวนี้จะ สื่อสารกันผ่านตัวโปรโตคอล ethercat นะครับผม ก็จะเห็นว่าผมเสียบแค่สายแลนเส้นเดียวนะครับ จาก PLC ไปหา Drive Servo ส่วนสาย ที่มาจาก Drive เข้าที่ตัว Servo นะครับ ก็จะเป็นสาย power แล้วก็สาย encode ครับผม ถัดมามาดูที่ตัวโปรแกรมนะครับ ตัวโปรแกรมที่เราใช้โปรแกรมตัว LX6C จะเป็นตัวโปรแกรม CODESYS นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบการเคลื่อนที่ของตัว Servo นะครับ มาดูที่ Servo ครับ ก็ตอนนี้ Servo จะ เรายังสามารถหมุนเล่นได้นะครับ เมื่อผม สั่ง on Servo on แล้วจะไม่สามารถหมุนได้แล้วนะครับ เพราะ ตำแหน่งของ Servo จะถูกควบคุมด้วยตัว controller แล้ว ถัดมาจะเป็นการ jog นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวมอนิเตอร์นะครับว่า ตัว servo ตำแหน่งณปัจจุบันในตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ เมื่อผมสั่ง jog เดี๋ยวผมทดสอบเดินหน้าให้ ตอนนี้ผมสั่งเดินหน้าไปแล้ว ตัว position นะครับ ตัวนี้เป็นตำแหน่งที่ได้มาจากตัว encode นะครับ ก็จะเคลื่อนที่ไปแล้ว 230 รอบ ผมสั่งหยุด แล้วก็เคลื่อนที่กลับ เซอร์โวจะหมุนเคลื่อนที่กลับไปนะครับ ตัวค่าตำแหน่งก็จะค่อยๆลดลงมานะครับผม สั่งหยุด ตอนนี้ตำแหน่งปัจจุบันของเราอยู่ที่ 143.17 รอบนะครับ ถัดมาจะเป็นคำสั่ง move absolute คำสั่ง move absolute ตัวนี้จะเป็นการ ตรวจสอบตำแหน่งปัจจุบันก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเคลื่อนที่ไปที่ตำแหน่งที่เราสั่งการนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้ตัวตำแหน่งปัจจุบันอยู่ที่ 143.17 รอบ ถ้าผมต้องการเคลื่อนที่ไป 200 รอบ ตัวเซอร์โวก็จะเคลื่อนที่ไปอีก 57 รอบนะครับ เมื่อครบ 200 รอบก็จะ หยุดการทำงานนะครับ โอเคครับ ครับผม